สวัสดีครับมาพบกับผมนายรักต้นไม้เช่นเคยครับวันนี้นายรักต้นไม้มี วัดแห่งหนึ่งครับท่านผู้ชมอยู่ที่จังหวัดนครนายกซึ่งเป็นวัดต้นแบบ สวนป่ายางนาให้กับนายรักต้นไม้ได้ปลูกต้นไม้ครับ ท่านผู้ชมคงมี ต้นแบบ หลายแห่งนะครับแล้วก็นายรักต้นไม้ก็เชื่อว่านายรักต้นไม้จะเป็นช่องทางหนึ่งให้กับท่านผู้ชมที่เป็นต้นแบบในการปลูกป่าเศรษฐกิจได้ แล้วป่าแห่งนี้ครับท่านผู้ชมวัดแห่งนี้ด้วยครับเป็นวัดที่ วัดต้นแบบให้กับนายรักต้นไม้ขับรถผ่านไปผ่านมาครับมาเห็น ต้นยางนาแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจครับที่จะ ปลูกต้นไม้ได้นะครับไปติดตามชมกันนะครับว่า สวนป่ายางนา ในวัดแห่งนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม วันนี้นายรักต้นไม้ได้มีโอกาส แวะมาทางจังหวัดนครนายก นะครับท่านผู้ชม ซึ่งแต่ก่อนนายรักต้นไม้จะ เดินทางมาที่จังหวัดนครนายกบ่อยมาก แล้วก็มา ผ่านมาเห็น ก่อนที่จะขึ้นไปเขาใหญ่ครับท่านผู้ชมไป บ้านนายรักต้นไม้นั่นเองนะครับ แต่ ก็มาเห็นวัดแห่งนี้ครับท่านผู้ชมก็เลยตั้งคำถามนะครับว่าเอ๊ะมันคือต้นอะไรทำไมมันสวยงามแล้วก็ต้นใหญ่ ขนาดนี้นะครับ ก็ได้แวะเข้ามาดูครับท่านผู้ชม คือนี่แหละครับ ต้นที่ท่านผู้ชมอยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมเลยนะครับ เป็นต้นยางนาครับ อายุหลาย สิบปีครับท่านผู้ชม เกือบเป็น100 ปีนายรักต้นไม้ก็ไม่เคยได้คุยกับท่านเจ้าอาวาสหรือกับคนแถวนี้ครับ แต่ ท่านผู้ชม เห็นแล้วนะครับ นี่ครับ ตอของเขาครับท่านผู้ชม เป็นต้นยางนา ระดับมหึมาเลยทีเดียว เลยเป็น วัดต้นแบบสวนป่ายางนาให้กับนายรักต้นไม้แหละครับนายรักต้นไม้ก็เลยได้ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ หาว่าเอ๊ะ ต้นนี้มันคือ ต้นยางนาแล้วก็เป็นต้นไม้ที่ ทำให้เกิดเหตุได้ด้วย แล้วก็ยังมีลำต้นที่สูง สูงมากๆครับท่านผู้ชมนายรักต้นไม้ไม่สามารถคาดเดาได้ด้วยสายตาเนาะเพราะว่า แก่แล้วก็ วัดด้วยสายตาไม่ค่อยจะถูกเดี๋ยวจะ โดนคอมเพลนเอานะครับว่านายรักต้นไม้ แก่นะครับเมื่อวานนี้ก็มี ท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะครับ ว่านายรักต้นไม้บันทึกเทปตั้งแต่ตอนเช้าเสียงนายรักต้นไม้ทำไมเปลี่ยนไปถึงได้แก่เป็นลุงเร็วจัง <laughs> ก็ รู้สึกว่าตัวเอง แก่ขึ้นเยอะครับท่านผู้ชมกันเลย ไม่อยากจะโชว์ความแก่มากนักนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่สุภาพเลยนะครับที่มาหาว่า เราแก่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม เป็นต้นไม้สวนป่า ยางนาที่วัดแห่งนี้ท่านได้ปลูก มาตั้งแต่แรกๆ แล้วก็อนุรักษ์ไว้ น่าจะสูงกว่า30 เมตรได้ละมั้งเนี่ย ต้นหนึ่งสามารถทำบ้านได้ เลยนะเนี่ย ทำบ้านได้ครึ่งหลังเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็น ไม่นายรักต้นไม้จะลอง โอบดูครับท่านผู้ชมว่า จะต้องใช้กี่คนโอบถึงจะหุ้มเนาะ อันนี้จะเป็นต้นที่ ใหญ่มากๆถ้าท่านใดผ่านไปผ่านมานะครับ ที่ จังหวัดนครนายก แยกโลตัสเลี้ยวขวาที่จะไปทำทางอำเภอวังม่วงนะครับ ถ้าเราตรงไปก็จะไปน้ำตกสาริกานั่นเองนะครับถ้าเราเลี้ยวขวา ก็จะมาทางอำเภอวังม่วง ก็จะมาเจอ วัดอยู่ด้านซ้ายมือครับออกจากไฟแดงมา สัก50 เมตรครับท่านผู้ชม ก็จะมาเจอ วัดแห่งนี้ครับแล้วก็จะ เจอกับต้นไม้ที่สูงที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุด ในจังหวัดนครนายกล่ะครับ ก็คือ ต้นยางนานั่นเอง นายรักต้นไม้จะไป ลองตั้งกล้องครับท่านผู้ชมแล้วก็ ลองโอบดูครับว่า ถ้าเป็น โอบ แขนของนายรักต้นไม้นะครับ จะ ต้อง จะใหญ่แค่ไหนเนาะ เราจะมาชมกันครับท่านผู้ชม เพราะนายรักต้นไม้ถ้าไม่ได้กอดต้นไม้นี่ก็ ไม่ใช่ของจริงนะครับ โอเค ตั้งกล้องแล้วนะครับเราจะถ่ายทำแบบฉบับนายรักต้นไม้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชม น่าจะ2 คนโอบครับท่านผู้ชม น่าจะ2 คนโอบนะครับสำหรับต้น ยางนาต้นนี้นะครับ ไม่ใช่ธรรมดาแล้วครับ ครับก็ นี่คือแรงบันดาลใจนะครับถ้าให้กับนายรักต้นไม้ สำหรับเพื่อนๆหลายท่านก็คงคิดว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับท่านผู้ชม ได้ด้วย ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยเจอกัน EP หน้านะครับหากมีข้อสงสัยหรือว่า มาไม่ถูกยังไงนะครับสำหรับที่อยากมาชมสวนป่า ยางนาที่เป็นไอดอลของนายรักต้นไม้นะครับ inbox เข้ามาได้ในด้านล่างนี้นะครับเจอกัน EP หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ